กษัตริย์ตั้งแต่ราชวงศ์จักรีวงศ์ พระมหากษัตริย์ไทยทุกๆพระองค์ในแผ่นดินไทยทุกๆพระองค์ในวันนี้ตั้งแต่บรรพบุรุษ นี่ที่มีคุณต่อประเทศชาติทุกๆท่านทุกๆพระองค์ในวาระการนี้ สีสีสุภมิ่งมงคลยิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทุกสารทิศเชิญเสด็จมา ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญบูรพกษัตริย์ทุกๆสมัย ที่เป็นบูรพกษัตริย์ของชาติไทยแต่เดิมมา ได้โปรดเสด็จมายังประรำพิธี คือมีพ่อขุนศรีอินทราทิตเจ้า เสด็จมาช่วยให้ปราดเปรื่องมีพ่อขุนมังรายมหาราชเสด็จมาให้รุ่งเรืองพ่อขุนผาเมืองท่านก็มาเสด็จมาป่าไพรีมานทุกแห่งหนพ่อขุนรามคำแหงท่านก็ได้เสด็จมา ปกป้องภัยอันตรายอีกทั้งพระเจ้าอู่ทองผู้สร้างกรุงศรีอยุธยาท่านก็ได้เสด็จมาในที่นี้ให้ทุกๆท่านที่คอยต้อนรับนั้นได้ร่ำรวยไปด้วยกัน อีกท่านพ่อนเรศวรท่านก็เสด็จมาปราบภัยรีมารให้หมดสิ้นพ่อตากสินแห่งกรุงธนบุรีทั้งราชวงศ์จักรีท่านก็ได้เสด็จมาร่วมอำนวยอวยชัยอันมีพระพุทธยอดฟ้ามหาราชที่ท่านทรงได้สร้างชาติให้เกิดความก้าวหน้าความเจริญอีกทั้งท่านพ่อปิยมหาราชก็ได้ทรงเลิกทาสให้คนไทยได้มีความสุขทั่วหน้าท่านก็ได้เสด็จมาอวยพรให้พวกเราทุกคนในที่นี้ท่านพ่อกรมหลวงชุมพรท่านก็ได้เสด็จมาอำนวยยศอำนวยศักดิ์ให้สูงศรีพระยาพิชัยดาบหักท่านก็ได้เสด็จมาช่วยให้บังเกิดความร่ำรวยทุกท่าน พ่อพันท้ายนรสิงห์ท่านก็ยังเสด็จมาช่วยให้บังเกิดความเจริญรุ่งเรืองดีพ่อพระกาฬชัยศรีท่านก็เสด็จมาช่วยให้ผุดพองแจ่มใสเจ้าพ่อเจตคุปท่านก็มาช่วยให้เรื่องลือไกลพระเสือเมืองพระทรงเมืองเจ้าพ่อรักเมืองก็มาปกปักรักษาพระสยามเทวาธิราชท่านก็ยังได้เสด็จมาประลำพิธีในวันนี้มาอวยพรให้เจ้าภาพอันมีท่านปู่โจ๊กและอาจารย์จอยนั้นให้บังเกิดความเจริญและบังและเราลูกศิษย์ลูกหาผู้มาร่วมพิธีขอให้บังเกิดความเจริญตั้งแต่การระบาดนี้ในแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองณการระบาดนี้สืบต่อไปเถิดพุทธเจ้าข้า
สายยานนาคราช สายยานนาคราช พุทธชมนาคราชา พุทธชมนาคธรรมนาคเวขอจงมาประสิทธินสถานพิธีมงคลศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ด้วยเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธาเสวนังธัมมังเสวนังสังฆังเสวนัง พญานาคา ราชนานังเอสังโอมจุตินังโร ขออัญเชิญพญานาคราช ที่อยู่ใต้กรุงบาดาลจงมาประสิทธิพระพรชัยให้ณสถานที่แห่งนี้และทุกๆท่านจงมีแต่ความเจริญด้วยเถิด โอมมงยอนุสเพียงเดียวเมียงเมียงอุ ยะถาพุทโมนะนะยะโมทาพุทมะอาอุอุมะอาแน่ใหญ่ตุดเพียงไว้นโมกอยเนียนิสตราเมรุนาริเพียงโอมยะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉา มิ โอมมหาเทวาเทวนาคีเทวนาคาโอมองค์ปู่องค์ย่าพญานาคราชสัพเพยขาปรายันติ โพมาจมหาเทวาอภิลาภาพระวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภพระวันตุเม ขอหมู่นาคราชทั้งปวงเหล่าใด ซึ่งดำรงสถิตดำรงในถ้ำภูเขาภูเขาใดหรือในน้ำทุกแห่งหนตำบลใดขอเหล่าพญานาคราชทั้งหลายจงมาประสิทธิพรชัยประทานพรขอความสวัสดีมีชัยขอความโชคดีจงบังเกิดแต่ปวงข้าพุทธเจ้าเนื้อขอระบัดนี้ด้วยเถิด บัดนี้ข้าพุทธเจ้าจะขอน้อมสักการะวันทาขอน้อมอัญเชิญสายพยานบารมีแห่งองค์พญานาคาธิบดีเก้ากษัตริย์แห่งจอมนาคา อะมุหะกะสุภุนะยะคะอาระหังพุทโธ นาคีนาคะ ลาโภลาภะโภคาโภคะนะมาวิหังปสิทธิมังนะโมพุทธายะพุทธมะอะอุบัดนี้ข้าพุทธเจ้าจะขอน้อมสักการะวันทาขอน้อมอัญเชิญพระญาณบารมีแห่งองค์พญานาคาธิบดีเก้ากษัตริย์แห่งจอมนาคาและขอน้อมอัญเชิญพญานาคราชทุกตระกูลขอน้อมอัญเชิญสายญาณบารมีแห่งองค์พญานาคราชทุกๆสายญาณเวียงวังคลังนาหล่อล้อมมารวมอย่างในสถานพิธีมงคลศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ นาคายะทัตินังปุตตังอายุจาเอกาปุตตะมนุรังเจเออปิสัพพบุเตสุนามสันภาวะเมวะปริมาณังสายยานพญานาคราชหนึ่งเสียน สามเสียน ห้าเสียน เจ็ดเสียน เก้าเสียน พญานาคราชน้ำจืด พญานาคราชน้ำเค็ม พญานาคราชกษัตริย์แห่งเมืองบาดาล พญานาคอนันตนาคราช พญานาคพระเจ้าดินนาคราช พญานาคพุทธงนาคราช พญานาคศรีสุโธนาคราช พญานาคศรีสตนาคราช พญานาคเกศแก้วนาคราช พญานาคแสนนำสิริจันทรานาคราช พญานาคยศมันนาคราช พญานาคสันตะศรีเทวานาคราช ผู้ดูแลมหาสมบัติแห่งวังบาดาลเปิดทิศเปิดทางเปิดทรัพย์สินแห่งกายาทั้งสี่สายวิรูปายะเอราปะทะจัพยาปุตตะกันหาโคตมะน้อมนำเปิดความรุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์และตามพิธีมงคลศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ด้วยเถิด บัดนี้ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายซึ่งมีความเชื่อมีความศรัทธามาขอพรให้ก่อเกิดความดีตลอดไปด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า
ปิดเลยปิดเลย ปิดเลยครับปิดเลย
เจ้าปู่อนันตนาคราช เจ้าปู่มุจลินนาคราช เจ้าปู่พุทธชงนาคราช เจ้าปู่ศรีสุโธนาคราช เจ้าปู่ศรีสัตตนาคราช เจ้าปู่เพชรพัทระนาคราช เจ้าปู่แสนดำสิริจันทรานาคราช เจ้าปู่ยัสมันนาคราช เจ้าปู่คันตะศรีเทวา เจ้าปู่พญา นิลกรนาคราช แม่ย่ากัญญาวดีเทวีศรีบาดาล แม่ย่าอนันตเทวี แม่ย่าสีทองคำแม่ย่าศรีปทุมมา แม่นางนภเกตสายยานบารมี องค์พญานาคราชนาคินนาคีนาคาทุกๆสายทยาน เอ่ยพระนามก็ดีไม่เอ่ยพระนามก็ดี โอ้ เชิญเธอเชิญเชิญเธอเชิญแก้วแหวนเงินทองจากเมืองบาดาลขึ้นสู่สถานพิธีมงคลการท่านเจ้าขาแขกยานุศิษย์แขกผู้มีเกียรติทุกๆผู้ทุกๆนามด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้าโอ้ย
สูงเต็มกลางประทับเต็มกายทุกพระองค์
เชิญเชิญ โอมนาค นาโคพตอลิวีดาไตบันไตเดคาละนะมักไตเอสัมลาสันกอเดียกุมมาพอตันมาเฮ อูตัมมาโฮไซคำคำนาไตบันจังโอมนาคีนาโคพตอลิวีดาไตบันไตเดคาละนะมักไตเอสัมลาสันกอเดียกุมมาโซตันมาเฮ อูตัมมาโฮไซคำคำนาไตบันจัง พุทธังปสิทธิมหาปสิทธิธัมมังปสิทธิมหาปสิทธิสังฆังปสิทธิมหาปสิทธิปสิทธิด้วยบารมีแห่งองค์แม่ย่ากัญญาวดีขอจงเปิดทิศเปิดทางเปิดบารมีณสถานพิธีมงคลศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า วิทย์วิทย์โปรยดอกไม้ให้ย่าหน่อยตรงนี้อ่าฝั่งนี้วิทย์วิทย์อ่าเอาย่าหน่อยย่าหน่อย
ทุกรูปทุกนามทุกเจ้า
โอมพุทธงนาคาเทวะปีตาปฏิงะหานติมาปโนติเวนะวิพิสันโลกมาซาทายะโมทเต คัสมะอุมะคัสมะอุมะขอบารมีแห่งองค์เจ้าปู่พุทธงนาคราชขอจงเปิดทิศเปิดทางเปิดบารมีให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในสถานที่แห่งนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า
สาธุการ วันธนามหาราชนาคา แห่งสายธาราทางใหญ่ องค์สีผู้ชงอาองค์เกริกไกร นาคราชวิรูปภัยภูวนัยสุทธิเท วา สกา เดชา ฝ่ามือ ชงองค์พระ ผู้องค์ศรีสวนเจ้า ศิวราชาทรงยกเป็นสังวานสกาวประดับองค์ทรงแก้วตา
สาธุสาธุสาธุบารมีแห่งไทยทุกบารมีครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอรบกวนอาจารย์จุดธูปให้หน่อยครับเดี๋ยว จะปักเครื่องไหว้เครื่องสังเวยแล้วนะ นะครับก็เตรียมตัวนางรำเลยนะชุดต่อไปเลยครับ โอ้สิบโมงครึ่งตามตามตามเวลาเป๊ะ
ทรงเลิศลือชา พระวรกายสี ทอง พระนาภี
สาธุสาธุสาธุ
กรอง ต้องแสงงดงาม
ขอกราบนิมนต์นะครับพระครูประหลัดน้องอนาลโยนะครับ ปักเครื่องสังเวยเพื่อเป็นมงคลแก่สถานที่แห่งนี้นะครับแล้วก็เรียนเชิญแม่โอด้วยนะครับครูบาอาจารย์อูเล็กอูน้อ ครูบาอาจารย์แล้วก็อาจารย์โอมผมเรียกอาจารย์โอมแล้วตอนนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนนพัฒน์มนต์แล้วก็สายครูบาอาจารย์นะครับปู่ พงปู่เรียนเชิญเลยแม่หลายท่านครูบาอาจารย์แล้วก็แขกวิเกียรติปู่ให้ด้วยครับเรียนเชิญนะครับอ่าปักเครื่องไว้เครื่องสังเวยเลยครับเรียนการเรียนเชิญเลยครับอาทางน้องน้องเบลอ่าเรียนเชิญแม่ปักเครื่องสังเวยหน่อยอ่าเป็นตัวแทน นะครับเราจะได้เข้าในพิธีในการถวายรำต่อเลยนะครับสิบโมงครึ่งเป๊ะนะครับก็ชุดที่เตรียมไว้เลยนะครับชุดต่อไป นะครับอ่าถวายปักเครื่องไหว้สังเวยท่านที่ปักถึงนะครับอาจารย์ปักได้สีปักเลยได้หมดเลยนะครับขอกราบเรียนเชิญครูบาอาจารย์นะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ นะครับ นะครับเราจะได้นางรำต่อนะครับถวายนางรำยาวเลยทีนี้นะครับให้นางรำยาวกันเลยนะครับทีนี้ก็หลังจากนี้ถวายเราจะถวายเครื่องไหว้เครื่องสังเวยนะครับช่วงที่ถึงนี้นะครับขอให้ท่านตั้งจิตตั้งใจนะครับในการถวายแล้วก็ต่อด้วยชุดของนางรำเลยนะครับแดดมากำลังดีพอเลยสำหรับนางรำแต่ละท่านนะครับวันนี้ นะครับ ปักเครื่องไหว้สังเวยนะครับปักที่ปักถึงนะครับไม่เป็นไรตรงไหนไม่ถึงไม่เป็นไร นะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ขอบคุณนะครับสายที่ยานบารมีแห่งทุกๆสายที่ยานไม่ว่าจะเป็นสายฤาษีสายองค์นาคราชทุกๆสายยานบุรพกษัตริย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์วันนี้นะครับปลื้มปิติมากนะครับ บัดนี้ข้าพุทธเจ้าผู้นำสารสื่อได้สำนักพระครูสังฆาธิบดีผู้เป็นเจ้าพิธีขอน้อมถวายเครื่องบูชาบายสีมงคลเครื่องหอมสารพันนานาพร้อมด้วยเครื่องเสวยขวานแด่องค์เจ้าปู่ภุชงค์นาคราชและองค์พญานาคราชทุกๆสายทยานทุกๆเหล่าตระกูลบัดนี้ที่ข้าพุทธเจ้าได้อัญเชิญเสด็จมาลงมาในวันนี้ขอทรงได้เปิดสิบสี่ห้องช่องบาดาลเสด็จประทับสุวรรณพระพาพิธีชัยรับเครื่องบวงสรวงสังเวยในครั้งนี้ด้วยเถิดขอความสำเร็จทุกๆประการจงบังเกิดแก่ข้าพุทธเจ้าและผู้มีความศรัทธาในทิพบารมีแห่งองค์เจ้าปู่ภุชงค์นาคราชและสายทิยานบารมีแห่งองค์พญานาคราชทุกๆสายทิยาน บัดนี้ข้าพุทธเจ้าจะขอทำการสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วขอให้ได้รับสำเร็จเหนือความคาดหมายทุกประการ พุทธคุณังธรรมคุณังสังฆคุณังเมตตาคุณังอรหังเมตตา พุทธังจิตตังจิตตังมะมะพุทธานุภาเวนะธรรมะจิตตังจิตตังมะมะธรรมานุภาเวนะสังฆจิตตังจิตตังมะมะสังฆานุภาเวนะนะโมพุทธายะธัมโมธัมมายะขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาทั้งสี่สายเนืองนองกองเต็มบ้านเต็มเนืองด้วยเถิดบัดนี้ข้าพุทธเจ้าจึงขออาราธนา องค์เจ้าปู่ภุชงค์นาคราชและองค์พญานาคราชทุกๆสายทยานพร้อมทั้งเหล่าบริวารทรงมารับเครื่องบูชามงคลทั้งหลายเหล่านี้และขอทรงประทานพรมอบความสุขความเจริญอายุวันนะสุขพลังดลบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายและครอบครัวพร้อมทั้งบริวารญาติน้องทั้งหลายที่อยู่ในมณฑลพิธีนี้ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งอันมีทรัพย์สมบัติอันมั่นคงมีที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัยมีความบริบูรณ์เรียบพร้อมด้วยความสุขทุกๆประการด้วยเถิด บัดนี้ข้าพุทธเจ้าจะขอพระบารมีแห่งองค์พญานาคราชทั้งสี่ตระกูลขอจงลงมาประทานพรความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ข้าพุทธเจ้าและทุกๆท่านที่อยู่ในสถานพิธีมงคลศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ พุทธังอาราธนานัง พระพุทธเจ้าเปิดโลกธัมมังอาราธนังพระธรรมเจ้าเปิดโลก สังฆังอาราธนานังพระสังฆเจ้าเปิดโลกพุทธังบังเกิดธัมมังบังเกิดสังฆังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูลวิโสทายิสัสเนโตเทวิโตทิพะจักขุงวิโสทายินะโมพุทธายะนะเปิดฟ้าโมเปิดดินพุทธเปิดสายสิญสมุทรคงคาทาเปิดป่าหิมพานต์ยะเปิดครอบจักรวาลทั้งสามโลกนะเปิดโมเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะ พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง พุทธังบังเกิดเปิดทรัพย์นาคราช ธัมมังบังเกิดเปิดทรัพย์นาคราช สังฆังบังเกิดเปิดทรัพย์นาคราชนะเปิดเงินโมเปิดทองพุทธเปิดโชคทาเปิดลาภยะเปิดทรัพย์ทั้งเจ็ดวังบาดาลใหญ่สี่วังบาดาลย่อยเปิดทรัพย์สินทั้งสี่ตระกูลวิรูปายะเอราปะทะสัพพโยปุตตะกันหาโคตมะ จอมกษัตริย์เก้าพระองค์เปิดของพระคลังสิบสองเวียงวังนาคราชเปิดด้วยนโมพุทธายะเมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตัง นางรำนางรำชุดแรกมาส่งเพลงชุดแรกใช่ไหมเชิญเลยเชิญเลย
ทางเปิดบารมีให้แก่การต่างๆด้วยนะโมสายะพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดบารมีเปิดโชคลาภเปิดบารมีเปิดด้วยนะโมพุทธายะนะจารินีธานิยะพนังนาคังปูเชมิสาธุสาธุสาธุ